Pepsi, free, keep following me.
สี่สาว blackpink นะคะ เซ็กซี่ขยี้ใจจริงๆเลยค่ะ มาแบบพูดคำว่าเป๊ปซี่นะคะ แล้วก็มีการกัดริมฝีปาก โอ้ยแต่ละคนนะคะ เล่นเอาใจละลายเลยค่ะ ปากก็สวยนะคะ ตาก็วาวใสๆ น่ารักจริงๆค่ะ มาใหม่อีกแล้วนะคะ กับโฆษณาเป๊ปซี่ได้ดูกันแล้วหรือยังคะ มาคราวนี้นะคะ มากับรสชาติดั้งเดิมแบบ original ค่ะคือจริงๆเนี่ยโฆษณาตัวนี้นะคะ เคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยมีเพิ่มนะคะ ทั้งแววตาแล้วก็มีการกัดริมฝีปากอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็เรียกว่ากร้าวใจสุดๆกันไปเลยนะ หลังจากที่มีการเปิดตัวไปก่อนแล้วนะคะ กับการเป็น spokesperson ค่ะ ให้กับทางเป๊ปซี่นะคะ ในระดับเอเชียแปซิฟิกของสี่สาว blackpink ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวโดยการใช้เป๊ปซี่แม็กนะคะ แต่ว่ามาคราวนี้ค่ะ ก็มีคลิปโฆษณาตัวใหม่นะคะ ที่เป็นแบบ original นะ เป็นเป๊ปซี่สีฟ้านะคะ กระป๋องสีฟ้าค่ะ เรียกว่าคราวก่อนก็ตามหานะกว่าจะครบนะคะ ทั้ง4สาวเนี่ยก็ยากเย็นมากๆเลยนะ เพราะว่าของลิซ่าเนี่ยมาคนสุดท้ายนะคะ ก็หายากขนาดว่าเพื่อนของเธอนะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยเองนะ ก็ยังมีการโพสต์ด้วยเหมือนกันเลยนะคะ ว่าหายากจริงๆเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าไม่ได้สั่งออนไลน์เนี่ย ต้องบอกว่าต้องเดินเข้าร้านสะดวกซื้อหลายรอบมากค่ะ กว่าจะได้มานะคะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะ ก็เห็นว่าที่มาเลเซียใช่ไหมจะมีแบบเป็นขวดด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ให้สะสมอะค่ะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีแค่แบบเป็นกระป๋องนะคะ แล้วก็เป็น box set ที่ต้องจ่ายประมาณ 769 บาทเนาะ ถึงจะได้มานะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีตังก็ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีแบบ original นะคะ ที่เป็นกระป๋องสีฟ้านะคะ เห็นเขาว่าจะออกมาให้สะสมอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ รูปนะคะของสาวๆ blackpink ที่ติดข้างกระป๋องเนี่ยก็จะเป็นลายใหม่ด้วยนะ ก็มาแบบรสชาติดั้งเดิมนะคะ ซึ่งถูกใจนะ <laughs> น่าจะถูกใจกว่ารสชาติเป๊ปซี่แม็กนะ สำหรับบางคนที่ไม่ได้ชอบกินแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ มีคลิปโฆษณาตัวใหม่นะคะ ที่เป็นของเป๊ปซี่เนาะ เซ็กซี่จริงๆเลยค่ะ กับคลิปตัวนี้นะคะ ดูสดใสนะกว่าคราวก่อนนะ คราวก่อนเป็นเป๊ปซี่แม็กมันก็เลยจะต้องเป็นคุมโทนเป็นสีดำนะคะ คราวนี้มาในลุคแบบสีฟ้าสดใสเลยค่ะ ก็ได้ดูกันแล้วหรือยังเอ่ย มีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า